สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ช่วงที่แล้วถือว่าดูเดือดกันจริงๆสำหรับทีม Sleep Well ที่โดนคำถามจากคณะกรรมการโหดมากๆซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาประกาศคะแนนตั้งต้นจากผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างแบรนด์จะเป็นอย่างไรลุ้นไปพร้อมกัน
คะแนนจากอาจารย์เอนั้นก็คือ อืมโอเค ทีนี้เรามาถามอาจารย์เอดีกว่าว่าเจ็ดสิบคะแนนนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
เราคุยกันเยอะแต่วันนี้พี่ไม่ได้เอาที่เราโค้ชกันในห้องมาพูดเลยอย่างเช่น ผ้าปูที่นอนคนก็เข้าใจผิด ว่ามันจะเป็นผ้าเราบอกเราเคยคุยกันหลายๆครั้งตอนที่ตัดสินกับพี่เติ้ลรอบภาคกลางเราก็บอกว่าเอ้ยหรือจะเปลี่ยนเป็นปลอกคลุมที่นอนไหมอ่ามันจะเข้าใจง่ายกว่าอ่าอันดับแรกอันดับที่สองเราโค้ชกันว่าจริงๆผ้าพี่เนี่ย มันทำได้หลายอย่างมันป้องกันหลายเรื่องทั้งป้องกันและปกป้อง อ่าพี่ลองวาง brand positioning ให้ ดูแบบกว้างขึ้นไหมแล้วจับลูกค้าฐานมากขึ้นโดยเปลี่ยนซีรีส์หลายๆซีรีส์แต่แบบ วันนี้พี่ก็ยังยืนยันในสิ่งที่พี่แบบ ยังอยากจะเป็นน่ะบางครั้งอะค่ะเราหลงรักผลิตภัณฑ์ตัวเองได้แต่เราควรจะเปิดใจมองรอบๆข้างว่าเราควรจะเอามันไปอยู่ตรงไหนที่ลูกค้าเห็นคุณค่ามันมากที่สุด ค่ะ
ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ ผมเชื่อว่า product ผมเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครเนาะก็อยากจะขอโอกาสแต่คณะกรรมการอีกสี่ท่านนะครับนะครับหวังไว้ว่า Sleepwell น่าจะผ่านเข้าไปได้อีกรอบหนึ่งครับ
และผู้เข้าแข่งขันทีมต่อไปครับเป็นตัวแทนความอร่อยจากภาคเหนือครับเขาบอกว่าเขาคล่ำวอดอยู่ในวงการกากหมูมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีพร้อมการันตีความอร่อยจากลำพูนบ้านเฮาครับและนี่คือทีมแม่แอล
ก็ถ้าถามว่าความมั่นใจมากแค่ไหน เราว่าเรามั่นใจนะ เพราะว่าเราอ่ะค่อนข้างเต็มที่กับการฝึกซ้อมกับการปรับแก้สไลด์ต่างๆ เพื่อทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด แม้กำลังจะขึ้นเวทีแล้วนะ แล้วก็คือคนพอนักขนาด เป็นกำลังใจให้ตัวเด้อเมินเมินเตื้อจะได้มาออกทีวีกับเปิ้ลพ่อง สวัสดีค่ะ กรรมการทุกท่านนะคะ วันนี้แอมค่ะทิว่าพรสิริค่ะ วันนี้มากับแบรนด์สินค้าน้ำพริกกากหมูแม่แอลค่ะ จุดเริ่มต้นธุรกิจของเราเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยคุณแม่ของแอมค่ะทำธุรกิจทอดกากหมูในตลาดค่ะ เป็นร้านเล็กๆ เป็นแผงเล็ก ๆ ในตลาดนะคะ จาก ยี่สิบ ปีที่เราทำแคบหมูมาค่ะ แอมเห็นถึงความตั้งใจความพยายามของคุณแม่ค่ะ ที่อยากจะส่งมอบความพิถีพิถันนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้เลยอยากมาส่งมอบความอร่อยให้ลูกค้าทุกท่านได้ลองทานไปด้วยกันค่ะ เรารวบรวมคอมเมนต์ของลูกค้าที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเจอปัญหาอยู่ สอง อย่างค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยสินค้าตัวเนี้ยมักจะมีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ และอย่างที่สองเลยสินค้ามักจะไม่กรอบเลย ดังนั้นค่ะ เราจึงเข้าไปปรับปรุงกระบวนการผลิตของที่บ้านนะคะ ด้วยการทำ process innovation ค่ะ เราทำ precise process control ค่ะ ควบคุมอุณหภูมิ และระยะเวลาในการผลิตทุกๆ ขั้นตอนเพื่อให้ได้สินค้าที่ดีที่สุด โดย สาม กระบวนการค่ะ อย่างแรกเราควบคุมความชื้นหรือ เอ ดับเบิลยู ของสินค้าเพื่อให้คงความกรอบค่ะ อย่างที่ สอง เราทำ oil separation ค่ะ เพื่อทำให้ตัวสินค้าเนี่ยคงความกรอบ มีเปอร์เซ็นต์ fat ที่น้อยตามที่เราต้องการจะควบคุมค่ะ อย่างที่ สาม อย่างสุดท้ายค่ะ เราทำ skin coating เพื่อล็อกความกรอบของสินค้าให้อยู่ได้นาน หนึ่ง ปีค่ะ จุดแข็งของเราค่ะ เรามีสินค้าน้ำพริกกากหมูที่ไม่เหม็นหืน และคงความกรอบได้นาน หนึ่ง ปีค่ะ เรามีสินค้าที่มีโรงงานมาตรฐานสากลค่ะ และมีหลากหลายรสชาติให้ลูกค้าได้เลือกทาน ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาท และ ยี่สิบห้า บาทค่ะ น้ำพริกกากหมูแบรนด์แม่แอลนะคะ ปัจจุบันมีทั้งหมด หก รสชาติค่ะ ได้แก่เผ็ดน้อย เผ็ดมาก ต้มยำ ปูผัดผงกะหรี่กะเพราและรสหม่าล่าค่ะ ปัจจุบันเราวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และรวมไปถึงกลุ่มลูกค้าในต่างชาติ เราก็ทำเป็นแพ็กเซตเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าเช่นกันค่ะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียเรามีช่องทางทั้งฝั่ง Facebook TikTok และมีการจัดจำหน่ายผ่าน e-commerce ร่วมด้วยค่ะ รวมไปถึงเรามีการทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงเพื่อที่จะ continue คุยกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราสามารถทำยอดขายได้ สี่ เท่าค่ะ และถ้าถามว่าต่อไปเราจะโตขึ้นยังไงนะคะ เรามี สอง แนวทางอ้างอิงจากข้อมูลเดิมที่เคยขายมาตลอด สอง ปีค่ะ เราเอามาทำค่าเฉลี่ยนะคะ โดยที่ สอง วิธีที่เราจะเติบโตอย่างแรกเลย เราจะมีการเพิ่มจำนวนสาขาในการขายจาก ห้าพัน สาขาเป็น หมื่นห้าพัน สาขาค่ะ และอย่างที่ สอง เราจะมีการเพิ่มไซส์ใหม่ในการวางจำหน่ายค่ะ ดังนั้นเราคาดการณ์ว่าในเดือนตุลาคม เราจะสามารถทำยอดขายได้สูงถึง สิบหก ล้านบาทต่อเดือนค่ะ แอมเชื่อมั่นว่าในเส้นทางเนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่ความฝันค่ะ แอมสามารถก้าวไปเป็นนิลมังกรที่แข็งแรงของรายการนี้ได้แน่นอนค่ะ ก็รู้สึกโล่งใจค่ะที่แบบสิ่งที่เราแบบตั้งใจพยายามแล้วก็ present ผ่านไปแล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีนะคะ แบบพยายามที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็น process innovation แก้เรื่องความหืนเรื่องความชื้น เรื่องความกรอบ แล้วคนอื่นเขาไม่มีนวัตกรรมแบบนี้เหรอคะ
เอ่อ ขอขออนุญาตเชิญ เอ่อ co-founder เข้ามาร่วมช่วยกันตอบนะคะ
อ่าเรามาแล้วฮะมีตัวช่วยมาเชิญครับ
ให้เราตอบ
คุณเป็นนวัตกรรมที่ต่างจากคนอื่นยังไง
ครับ อันดับแรกเลยคือ เราใช้กระบวนการผลิตหลาย ๆ อย่าง นวัตกรรมหลาย ๆ อย่างเข้ามา ร่วมด้วยกันครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราหาจุดสมดุลของตัวสินค้าหรือว่านวัตกรรม เราหาค่า เอ ดับเบิลยู เรามีวิธีการทอดที่พอดีครับ ดังนั้นวิธีการจัดการเนี่ยมันสามารถช่วย protect เรา แล้วก็ปกป้องเราเป็น barrier ที่ทำให้คู่แข่งไม่สามารถเข้ามาต่อเข้ามาในตลาดได้ครับ
งั้นถามต่อฮะ คุณบอกคุณเป็น process innovation คุณได้จดอะไรพวกทรัพย์สินทางปัญญาสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรไว้บ้างไหม
ตอนนี้เรายังไม่ได้จดครับ
คุณจะจดหรือคุณไม่จด
ตอนนี้ยังไม่จดครับ
งั้นคุณก็เตรียมตัวได้เลยนะ เพราะตลาดนี้คน copy development ได้ดีกว่าคุณในอนาคตแน่นอน
ทีนี้เราลองมาดูในมุมผู้บริโภคบ้าง ซึ่งตอนนี้กำลังบริโภคอยู่เลยฮะ ผู้บริโภค
ฮะ
ก็บริโภคกันจะๆเลยทีเดียว
เมื่อกี้คุณบอกว่า นวัตกรรมคุณคือแก้ปัญหา pain point เรื่องอะไรบ้างนะคะไม่กรอบ
ไม่กรอบและเหม็นหืนค่ะ
มีข้อนึงด้วยค่ะ ไม่พอ อร่อยมาก
นั่นเป็นปัญหาของคุณครับ
เป็นปัญหาของดิฉันเหรอคะ
ไม่ได้เป็นปัญหาของสินค้าครับ ยิ่งไม่พอยิ่งดีนะเขาก็ได้ขายดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่ ไม่พอยิ่งดีแต่มันจะเป็นปัญหาถ้ามีคนที่เขาเจ้าใหญ่กว่า มีแม่อื่นมาทำได้หลายรสชาติกว่าทำต้นทุนได้ถูกกว่า คุณจะสู้เขายังไงคะ
อันดับแรกเลยคือความเป็นตัวตนของความเป็นแม่แอลครับ สิ่งที่เรานำเสนอก็คือเรานำเสนอว่า Taste of Original แต่ว่าเราไม่ใช่สินค้าที่ จะตกยุคหรือว่าเป็นสินค้าที่ดูเก่า เราเป็นสินค้าที่เป็น fashionable คนทานได้ คนที่ทานไม่ได้รู้สึกว่าแก่ ดังนั้นความเป็นตัวตนที่จะปกป้องเราจากคู่แข่งรายใหญ่ก็คือความเป็นแม่แอลหรือ branding ของเราครับ
ทุกวันนี้เวลาลูกค้าซื้อเขาซื้อเราเพราะน้ำพริกกากหมูเนาะอาจจะน้ำพริกกากหมูในเซเว่นน้ำพริกกากหมูในที่ใดที่หนึ่งที่เขาเคยซื้อ ถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีแม่อื่นๆที่เป็น แบรนด์ที่อยู่ในใจเขาผลิตน้ำพริกกากหมูเหมือนกัน จะทำยังไงคะ ที่จะทำให้เขาต้องเลือกแม่แอล
ครับ อันดับแรกเลยคือเราตั้งแต่เราผลิตน้ำพริกขึ้นมาเราเชื่อว่า คุณค่าที่ลูกค้าได้รับคือสิ่งที่เราต้องการจะส่งมอบครับ ดังนั้นอันดับแรกเลยคือเราเอาตัวตน เรานำเสนอความตั้งใจในการพัฒนาสินค้าจะเห็นว่าในแง่ของการตลาดแอมจะทำเรื่อง ซี อี โอ Marketing เพื่อสื่อว่าเราใช้ความตั้งใจหรือว่าเรามีมาตรฐานในการผลิตออกมาเป็นยังไงครับ ข้อเนี้ย เราเลือกที่จะใช้เลือกที่จะใช้แอมในการสื่อสารโดยตรงกับผู้บริโภค
ก็จะเป็นแม่แอมสิคะ ก็จะไม่ใช่แม่แอลสิ คือตอนนี้
ครับ
Product อร่อยนะคะ แล้วก็หาซื้อง่าย แต่ยังไม่เกิดความรู้สึกจดจำในแบรนด์แม่แอลให้ได้ ถ้าเกิดสามารถทำแบรนด์แม่แอลให้อยู่ในใจได้ว่า ถ้าพูดถึงแม่แอลจะมีคุณสมบัติพิเศษอะไร อันเนี้ยไม่ว่าจะทำมาอีกกี่น้ำพริก จะหนังไก่หนังกบขายได้หมดนะคะ ฝากด้วย
หนูได้ดูในเรื่องของ ต้นทุนการผลิตหรือว่าการขายต่อชิ้นหรือ cost ต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นในระหว่างที่เราขายออกไปว่ามันมี pain point อะไรหรือว่ามีจุดอ่อนจุดด้อยยังไงที่เราจะต้องป้องกัน
อันดับแรกเลยคือเราใช้ตัวเลขในการเข้ามาวิเคราะห์ต้นทุนครับ เราสามารถเก็บต้นทุนได้เลยว่าแต่ละชิ้น cost of goods sold หรือต้นทุนต่อชิ้นเราเท่าไหร่ครับ เราสามารถคำนวณได้ว่า waste ในการผลิตออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สุดท้ายแล้วเราก็มองไปเห็นว่าเฮ้ยจุดเนี้ยมันสามารถลดต้นทุนได้นะ เราสามารถ sourcing หาวัตถุดิบหรือว่ากระบวนการผลิตใดๆเข้ามาสุดท้ายแล้วมันจะอิงกับตัวเลขครับ และสุดท้ายแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีตัวเลขเพิ่มขึ้นหรือลดลง เราก็จะสามารถเข้าไป deep down หาสาเหตุได้ครับ
สต็อกเราดูจาก phasing สาม phasing เนี่ย ก็ น่าเป็นห่วงนะครับ เวลาที่เราได้ตัวเลขจาก Modern Trade มาเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่มันคือมันเป็น consolidate sale ครับ เราจะไม่รู้ว่ามันมาจากสาขาไหนยังไงแบบไหน มันมาก็คือเขาสั่งเขาสั่งเสร็จเขาก็กระจายไปแล้วก็จ่ายค่า distribution ไปวันนั้นเราจะไม่มี data ที่จะมานั่งวิเคราะห์ว่า ตรงไหนเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิ่งที่มันจะตามมาจะบริหารสต็อกยังไง ถ้าเอาถ้ามีสต็อกคืนมาครับ สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะทำยังไงครับ
โดยปกติเนี่ยเรายังไม่เคยมีสต็อกตีกลับค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมตัวไว้ฝั่งหลังบ้านเองนะคะ อย่างเช่นสต็อกที่เตรียมจัดส่งเนี่ยเราก็ใช้ตัวเลข
ไม่สิ อันนี้มันเข้าไปใน Modern Trade แล้วมันตีกลับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คำถามคือคุณจะทำยังไงกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้
สิ่งที่สามารถทำได้เลยค่ะ ก็จะสามารถนำไป repack หมายถึงว่าเป็น pack set อย่างอย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะตัวนี้จะเป็น
อ๋อไป discount แบบนี้
จะเป็นจะเป็นรูปแบบของการฝากขายตามร้านของฝากค่ะ ซึ่ง volume ค่อนข้างมี volume อยู่เท่ากับตัวสองตัวนี้จะมีการ balance กันอยู่ค่ะ
ครับ
ครับ
<laughs> ถ้าถามว่าทำได้ดีไหมก็คิดว่าทำได้ดีค่ะ แต่ก็จะมีบางคำตอบที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเออเราอ่ะจะไม่ค่อยถนัด part นั้น ซึ่งเราก็เตรียมคำตอบมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ manage ได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ
คุณจะได้ดูคะแนนจากกรรมการหนึ่งท่านจากห้าท่านที่เรามี อยากจะขอดูของใครก่อนครับหนึ่งคนเท่านั้น
ขอดูคะแนนของผอเติ้ลแล้วกันค่ะ
อ่าโอเค และคะแนนจากกรรมการผอ.เติ้ลนั่นก็คือ
อดใจสักครู่เดียว